ครับ วันนี้มีลูกค้าครับคุณตา บอกว่ารถของแกเป็นคลิกตัวเก่านะครับ แกบอกว่าเบรกไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมแกบอกว่าให้เปลี่ยนเบรกหน้าหลังเลย ผมไปดูก่อน
แต่ว่า
ตาปโดเบรกเลยเบรกมนุษย์เลย
เบรกมันนู้ย
อ๋อเบรกมนุษย์ตาดูเลยไหม
ดูลงรถเร่ง
ชนป้ายข้าง
อ๋อ
มัน
ฮะ
ชนป้ายข้างถนน
ชนอะไรครับ
ชนป้ายไปข้างทางนะครับ
อ๋อเบรกไม่อยู่เดี๋ยวผมเช็คดูเบรกให้
ผมไม่ได้วิ่งกลางถนนทำไร
ครับครับครับผม
วิ่งข้างทางไง
เอานะครับ
ป้ายไม่หลบแก
ป้ายไม่หลบแล้ว
ป้ายไม่หลบ
ดิสเบรกหน้านะครับล้มถลอกเลยนะครับ สังเกตนะครับพี่น้อง
ป้ายไม่ยอมหลบแก
แล้วคุณตาได้บานสวงมัน
เฮ้ไม่ไม่ได้เมาครับก็
นิดหน่อยแต่แต่แต่กินนิดหน่อย
กินน้ำเปล่ากินเป๊กสองเป๊กนะครับ
เออมาเป๊กกับสองเป๊กก็
เป๊กสองเป๊กก็พอได้กินข้าวร้อย
เป๊กสองเป๊กรวมกันกี่เป๊ก อ่านะครับมาดูที่ผ้าเบรกผ้าดิสหน้านะครับเบรกไม่อยู่เลยนะครับ
แกบอกว่าป้ายไม่ยอมหลบ
เงว
ไม่ใช่ไปไม่รู้ว่าไปเขาก็ตั้งอยู่นั่นแหละแต่ว่าเราคิดว่ามันผ่านไปได้อย่างนี้นะครับ
โอ้โห อืม
มาเร็ว
ตา
พอดี
ตา
ไปก็ชน
ดิสเบรกหน้ากันตานี่เบรกหนัว
มนู
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่อยู่ครับ
ครับครับโอ้โห
ไม่มีครับ
จะอยู่ไหมครับเนี่ย
ฮะ
อามาดูข้างหลังก่อน
นี่เลยมันไม่ได้เบรกหลังไงเนี่ยมันล้มลงเสียเลยอย่างนี้นะครับ
โอ้ อ๋อพอตาลมเพิ่งเบรกไม่อยู่
เลย เบรกไม่อยู่แล้วไม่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 
อืม เฮตาโม
ไม่ไม่รู้
ตาจีโมลืนเกรน
ว่าไม่เร็วครับ
ประมาณแปดสิบ
ไม่ถึงครับ
อืม
ประมาณหกสิบครับ
ครับครับผม อ่าเดี๋ยว
นี่สิบหกสิบเลยนี่
เอาตั้งเบรกหลังให้แกพอ อ่าลองลากล้อโชว์แกหน่อยสิ ปึ๊บอ่าโอเคบานให้ตา ข้างหน้ายังไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออเออหน่อยขามุ่งมาได้เออแต่บ้านกลอยไปบ้านนะ
เออ แกบอกว่าเบรกหน้าหลังไม่อยู่
บ้าน
ซ่อมแต่ข้างหลังให้พอครับ อ่าตาโอเคไม่ต้องเอาเงินฟรี
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับเออ
ครับผม
แต่แต่เหาะวิ่งแบบช้าๆเนอะ
บาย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 
ระวังโดนเตียนและไม่ต้องกำเบรกหน้า
บายบาย
อ่าโอเคครับคุณตา ดีแล้วครับที่แกมีหมวกกันน็อก ตาหนูได้สกิม นี่ดูที่แขนแกดีจะได้โชว์มันได้ไหม
อืม
นี่นะครับโอ้โหถลกปอกเปิกเลย ตาตองตูมอเนอะกิเลียงเพลโอ้ย
ตากูมาเนี่ยเดี๋ยวนะ
อืม แกไม่ได้กินมานะครับแค่เป๊กสองเป๊ก
มากินข้าวร้อยครับ
อืมแต่ให้กินข้าวอร่อยครับ อย่าประมาทเด้อ อ่าโอเคครับเวลา ขับขี่ปลอดภัยใส่หมวกกันน็อก งดแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับ